สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NB Info Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถบ้านออฟโรดระดับพรีเมียมที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลกในปีนี้ นั่นก็คือ Winnebago Revel 4x4 รุ่นปี 2024 ซึ่งเป็นรถบ้านที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่แท้จริง ทั้งการอัปเดตดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นความเร็วที่ตอบโจทย์และความสะดวกสบายที่ครบครัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Revel 2024 ยังคงพื้นฐานจาก Mercedes-Benz Sprinter 4x4 ที่โด่งดังในเรื่องความแข็งแรงและทนทาน แต่ในรุ่นใหม่นี้มีการปรับรายละเอียดเพื่อความทันสมัยและใช้งานได้ดียิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังใหม่ที่ดูสปอร์ตและดุดันมากกว่าเดิม ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้แสงสว่างและความปลอดภัยมากขึ้นในทุกสภาพถนน เสริมด้วยกันชนแข็งแรงและดีไซน์ที่ช่วยเพิ่มมิติความบึกบึนล้ออัลลอยขนาดใหญ่จับคู่กับยางออฟโรดที่ออกแบบมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะ และยังมาพร้อมราวหลังคาที่รองรับการบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติม รวมถึงบันไดข้างที่ใช้งานได้จริง เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Revel 2024 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 211 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดที่ทำงานได้อย่างราบรื่นและตอบสนองรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ตามสภาพเส้นทางได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังทางโคลนหรือภูเขาสูง Revel ก็พร้อมลุยไปกับคุณได้ทุกที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรถบ้านที่ตอบโจทย์การใช้งานในเส้นทางที่ท้าทายได้ดีที่สุด สำหรับความเร็วสูงสุด Revel 2024 สามารถทำได้ที่ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ามากเกินพอสำหรับรถบ้านประเภทนี้ที่เน้นความปลอดภัยและความมั่นคง อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ราว 10-12 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับน้ำหนักและฟังก์ชันที่บรรทุกมาเต็มคัน ห้องโดยสารภายในของ Revel 2024 ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายและคุ้มค่าที่สุด เตียงนอนสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ครัวขนาดกระทัดรัดพร้อมอุปกรณ์ครบชุด ระบบไฟฟ้าภายในที่รองรับการใช้งานทั้งจากแบตเตอรี่ลิเธียมและโซลาร์เซลล์ ช่วยให้การเดินทางนอกเมืองสะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและระบบตรวจจับมุมอับสายตาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกการเดินทาง ในส่วนของราคา Winnebago Revel 4x4 ปี 2024 เปิดตัวที่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 210,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราว 7.6 ล้านบาท ซึ่งราคาจะขึ้นอยู่กับออปชั่นและการตกแต่งที่เลือก ถึงแม้ราคาจะค่อนข้างสูง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความสามารถ ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่เหนือชั้นเหมาะสมกับการเป็นรถบ้านที่พร้อมสำหรับทุกการผจญภัย นี่คือรายละเอียดของ Winnebago Revel 4x4 ปี 2024 รถบ้านออฟโรดที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหารถบ้านที่ตอบโจทย์การเดินทางแบบอิสระ Revel รุ่นนี้คือหนึ่งในคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตาม NB Info Channel เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ แล้วเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าสวัสดีครับ